ฝันว่าเดินอยู่ในป่า ทำนายฝันว่าให้ระวังการเจ็บป่วย การปวดข้อปวดหลัง ระวังการถูกนินทาให้ร้าย ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นเดินอยู่ในป่า ทำนายฝันว่า ให้ระวังอาการเจ็บป่วย การปวดข้อปวดหลัง ระวังการถูกนินทาให้ร้าย อาจจะทำอะไรอย่าเพิ่งทุ่มเทจนหมดตัว แบ่งรับแบ่งสู้ไว้บ้าง ดูดวงด้านความรัก คนโสด คนที่เข้ามาดูแลคุณตอนนี้ยังไม่ใช่สำหรับคุณ อาจจะต้องอดทน รอไปก่อน คนมีคู่ คุณจะมีโชคลาภจากคนรัก หากคบกันนานๆ ให้ระวังเรื่องการมีคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง ดูดวงด้านการงานการเงิน สำหรับคนทำธุรกิจค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนนี้กำลังดีมีกำไร การงานเด่นมากเกี่ยวกับการค้าขายต่างแดน หรือกับต่างชาติต่างภาษา ด้านการเงินช่วงนี้ในครอบครัวอาจจะต้องช่วยกันประหยัดหน่อย เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เลขนำโชค หนึ่ง สอง สาม เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า เพื่อนๆเคยฝันว่าเดินเข้าป่าหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ